สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ช่อง MOD MOM WOW มีข่าวด่วนจาก USCIS หรือหน่วยงานตรวจคนเข้าเมืองของสหรัฐมาฝากพี่น้องคนไทยในอเมริกาทุกท่านนะคะ เมื่อวันที่ 25 มิถุนายนที่ผ่านมานี้ ทาง USCIS ได้โพสต์บน X หรือ Twitter เก่าอย่างชัดเจนว่า ใครที่มีวีซ่าหรือ Green Card แล้วคุณทำผิดกฎหมาย มีสิทธิ์โดนเพิกถอนหรือยกเลิกวีซ่าได้ทันทีนะคะ โดยเฉพาะคนที่สนับสนุนความรุนแรงเกี่ยวข้องกับการก่อการร้ายหรือยุยงให้คนอื่นทำผิดค่ะ แม้คุณเนี่ยจะมีสถานะ Green Card หรือมีวีซ่าที่ถูกต้องตามกฎหมายแล้วคุณอยู่ในอเมริกา แต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณทำผิดกฎหมาย เขาก็ไม่อยากให้คุณอยู่ในอเมริกาต่อนะคะ อันนี้เป็นการเตือนแบบแรงๆจากรัฐบาลของทรัมป์นะคะ เขาบอกว่าการที่คุณได้วีซ่าหรือ Green Card ไม่ใช่สิทธิ แต่เป็น privilege หรือสิทธิพิเศษ ที่ทำให้คุณเนี่ยต้องเคารพกฎหมายแล้วก็ค่านิยมของประเทศเขาค่ะ เป็นที่รู้กันว่าในรัฐบาลของทรัมป์นั้น Immigration ของเขาเข้มงวดมากนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่ถือวีซ่าอยู่ในอเมริกาหรือแม้แต่กระทั่งคนที่มี Green Card แล้ว คุณก็ควรที่จะต้องระวังพฤติกรรมที่มันสุ่มเสี่ยงที่จะเข้าข่ายการผิดกฎหมาย ณ ตอนนี้มันไม่ใช่แค่เรื่องของการทำผิดกฎหมายใหญ่ๆ แต่ว่าในการทำผิดกฎหมายเล็กๆ ยิบๆ ย่อยๆ เนี่ย ก็อาจจะเป็นประเด็นที่จะทำให้คุณเนี่ยอยู่ในกลุ่มเสี่ยงที่จะโดนเพิกถอนวีซ่าหรือว่า Green Card ก็ได้ค่ะ เพื่อนพี่น้องคนไทยในอเมริกาหลายท่านอาจจะเคยได้ยินนโยบาย Catch and Revoke นะคะ ซึ่งเป็นประเด็นในข่าวเมื่อประมาณ 2-3 เดือนที่แล้วมดจำไม่ได้แน่ชัดว่าเป็นเดือนกุมภาหรือเดือนมีนานะคะ ที่ว่าทางรัฐบาลของทรัมป์ได้มีการ revoke หรือยกเลิกวีซ่านักเรียนนะคะ ของชายคนหนึ่งนะคะ ที่เขาไปสนับสนุนกลุ่มก่อการร้ายฮามาสนะคะ เขาไปโพสต์สนับสนุนน่ะ มันก็เลยเป็นเหตุเป็นปัจจัยทำให้เขาโดนยกเลิกวีซ่านักเรียนนั่นเองนะคะ อ่ะ ทีนี้เนี่ยไอ้นโยบาย Catch and Revoke เนี่ยนะคะ มันก็เป็นนโยบายใหม่นะคะ ซึ่งเขาเน้นการบังคับการใช้กฎหมายที่เข้มงวด แล้วก็การเนรเทศออกไปแบบเร่งด่วนนะคะ ซึ่งเรียกว่ายกตัวอย่างเช่นแบบตำรวจไอซ์เนี่ยก็มีอำนาจจับกุมทันทีนะคะ ถ้าเกิดว่าเขาเจอคนที่ทำผิดกฎหมาย แล้วหรือว่ามันเป็นภัยต่อสังคม หรือคุณก่ออาชญากรรม หรือว่าไปขัดต่อผลประโยชน์แล้วก็ความมั่นคงของประเทศอเมริกานะคะแต่ว่าถึงอย่างไรนั้นนะคะสำหรับคนที่ถือ Green Card เนี่ย มันไม่ใช่ว่าเขาจะมายกเลิกเพิกถอน Green Card ของคุณง่ายๆ หรือทำได้แบบทันทีเหมือนกับคนที่ถือวีซ่าชั่วคราวนะ ซึ่งไอ้กระบวนการถอดถอนหรือ revoke Green Card ของคุณเนี่ย มันจะต้องผ่านศาล Immigration นะคะทุกคน ดังนั้นคนที่ถือ Green Card เนี่ย คุณยังมีสิทธิ์ที่จะไปต่อสู้คดีในชั้นศาลค่ะ ไม่ต้องกังวลหรือตกใจกันจนเกินเหตุนะคะ เพราะว่า คดีความ เรียกว่าถ้าเกิดว่า คุณทำผิดนะ ทาง USCIS เนี่ยเขาก็จะมีการยื่นฟ้องคดีไปเสร็จแล้วเนี่ยคุณก็ยังมีโอกาสที่จะไปต่อสู้ในชั้นศาล มันจะใช้ระยะเวลานานพอสมควร มันไม่ใช่ว่า เขาจับคุณได้วันนี้แล้วพออาทิตย์หน้าเนี่ยเขาจะ deport หรือเนรเทศคุณออกจากอเมริกา มันไม่ใช่แบบนั้นค่ะ จุดประสงค์ที่มดทำคลิปนี้ขึ้นมาเนี่ยอยากจะมาบอกเพื่อนพี่น้องคนไทยในอเมริกาหลายคนที่ถือ Green Card แล้วก็ถือวีซ่าชั่วคราวนะคะ อยากจะบอกให้ทุกคนรู้ว่าอย่ากังวลอย่าเครียดกับอะไรแบบข่าวอะไรพวกนี้ก็เข้าใจนะคะว่ารัฐบาลยุคทรัมป์เนี่ยมีเรื่องราวให้ตื่นเต้นเรียกว่าทุกวันเลยทีเดียวเชียว แต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้ทำผิดกฎหมายหรือว่าไม่ได้มีพฤติกรรมสุ่มเสี่ยงที่จะทำให้ผิดกฎหมายนั้น คุณก็ไม่ต้องกังวลค่ะ ทีนี้ก็จะมีเพื่อนพี่น้องเนี่ยถามว่าแล้วไอ้พฤติกรรมเสี่ยงๆเนี่ยมันคืออะไรยกตัวอย่างได้ไหมไอ้ผิดกฎหมายแบบไหนที่จะทำให้อยู่ในกลุ่มเสี่ยงโดนยกเลิกวีซ่าหรือโดนเพิกถอน Green Card นะคะยกตัวอย่างให้ฟังค่ะอย่างแรกเนี่ยก็คือจะเป็นลักษณะเมาแล้วขับ DUI นะคะ ซึ่งไอ้ DUI เนี่ยมันก็จะมีหลายดีกรีใช่ไหมคะ ถ้าเกิดว่าคุณแค่แบบเมาแล้วขับ แล้วก็ไปโดนตำรวจจับนะ แล้วก็โดน ticket แบบนี้มันก็ถือว่ามันไม่ได้รุนแรง แต่ว่ามันก็จะมีดีกรีที่รุนแรง ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเกิดว่าเมาแล้วขับ พอแบบตำรวจเรียกหวอหวอดันขับรถหนีตำรวจ อันนี้ก็อีกโดนอีกหนึ่งคดี หรือว่าถ้าเกิดว่าเมาแล้วขับแล้วไปชนชาวบ้านเนี่ยทำให้รถเขาเสียหายหรือเขาบาดเจ็บล้มตาย อันนี้เนี่ยก็จะรุนแรงนะคะ ซึ่ง ทาง USCIS เนี่ยเขาก็จะมองว่าเป็นภัยต่อสังคมค่ะ แล้วพฤติกรรมสุ่มเสี่ยงที่2เนี่ยก็จะเป็นในลักษณะของที่คุณใช้ยาเสพติดพกยาเสพติดมียาเสพติดในครอบครองหรือแม้กระทั่งอาจจะเป็นปริมาณน้อยก็ตามนะคะ อะไรที่เกี่ยวกับยาเสพติดเนี่ย มันสุ่มเสี่ยงทั้งนั้นนะคะ แล้วก็พฤติกรรมที่3เนี่ยก็ในกรณีที่แบบทะเลาะวิวาทหรือไปทำร้ายร่างกายคนอื่นนะคะ ถึงมันจะเป็นเรื่องส่วนตัวก็ตามนะคะ แต่คุณทำให้คนอื่นบาดเจ็บเสียหายในกรณีนี้เนี่ย แล้วถ้าเกิด เขาแบบไปเจ็บเรียกว่า บาดเจ็บสาหัสรุนแรงเนี่ยคุณก็จะอยู่ในกลุ่มเสี่ยงเช่นเดียวกันค่ะ ทีนี้ก็จะมีในส่วนของเขาเรียกว่า โพสต์ที่คุณโพสต์บนโซเชียลมีเดียต่างๆในลักษณะของการยุยงส่งเสริมกลุ่มก่อการร้าย หรือว่าเป็นเขาเรียกว่าเป็น hate speech นะคะ พูดเขาเรียกว่าสร้างความเกลียดชังหรือว่ายุยงให้เกิดการแตกแยก สนับสนุนอะไรที่มันจะเป็นภัยต่อสังคมหรือเป็นภัยต่อความมั่นคงของอเมริกาอันเนี้ยก็อย่าหาทำอย่าสุ่มแบบมันเป็นพฤติกรรมที่สุ่มเสี่ยงค่ะ แล้วก็อีกเรื่องนึงเนี่ยเป็นในเรื่องของการปลอมแปลงเอกสารราชการเพื่อที่จะ เคลมสวัสดิการของรัฐก็ตามหรือว่าให้ได้มาซึ่งผลประโยชน์ใดๆที่มันผิดกฎหมาย รวมไปถึง fraud เรียกว่าการขอ Green Card โดยฉ้อฉลฉ้อโกงยกตัวอย่างเช่นการไปจ้างเขาแต่งงานแบบนี้เป็นต้นนะคะหรือในกรณีของคนที่ทำผิดกฎหมาย Immigration อยู่เกินวีซ่าโดดวีซ่าเช่นนี้ก็ด้วยนะคะ แล้วก็ในเรื่องของการฝ่าฝืนกฎหมายต่างๆยกตัวอย่างเช่น เป็นในเรื่องของถ้าเกิดว่าคุณมีรายได้แล้วคุณไม่จ่ายภาษี หรือว่าคุณจ่ายภาษีแต่ว่าคุณเนี่ยแจ้งตัวเลขบิดเบือนอะไรลักษณะพวกนี้ก็ให้ keep in mind นะคะว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่มันจะเป็นประเด็นที่คุณรู้แหละว่าอันนี้ทำแล้วมันผิดกฎหมายแต่บางครั้งเนี่ยหลายคนน่ะคิดว่าเฮ้ยแบบ ไม่เป็นไรคนอื่นทำได้ฉันก็ทำบ้างคนอื่นทำรอดฉันก็ไม่น่าจะโดนจับอย่าคิดแบบนี้ค่ะอันนี้เนี่ยก็อยากจะให้ทุกคนอย่าประมาทในการใช้ชีวิตนะคะ อีกหนึ่งเรื่องสำคัญที่มดไม่เตือนไม่ได้เลยนะคะสำหรับเพื่อนพี่น้องที่เป็น US Citizen แล้วหรือว่าถือ Green Card แล้วก็ตาม อย่าไปยุยงส่งเสริมให้ใครโดดวีซ่าเด็ดขาดนะคะอันนี้มันก็เป็นความผิดร้ายแรงเช่นเดียวกันค่ะ แล้วส่วนคนที่ถือวีซ่ายังมีวีซ่า valid อยู่เนี่ยถ้าเกิดว่ามีใครมาชวนให้คุณโดดวีซ่าเนี่ยก็คิดดีๆอย่าทำส่วนตัวมดแล้วเนี่ยไม่เคยสนับสนุนให้ใครโดดวีซ่าเลยนะคะเพราะว่ามันได้ไม่คุ้มเสียคือมันตัดอนาคตอย่างที่ทุกคนเนี่ยเห็นกันอยู่แล้วนะคะว่าทุกวันนี้คนที่เป็นโรบินฮูดเนี่ยเขาก็มีความทุกข์ใจของเขานะคะดังนั้นอย่าสร้างปัญหาให้กับตัวเองในอนาคต ด้วยรักและห่วงใยจากช่อง mod mom wow นะคะขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนี้ขอบคุณทุกคนที่กดไลค์แล้วก็กดติดตามช่อง mod mom wow รักษาสุขภาพนะคะขอให้ทุกคนโชคดีแล้วเรามาเจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไปค่ะบ๊ายบาย